มามามา
อันนี้หนึ่ง
ใช่ ของของน้องออมกล่องเดียวเลยโซน B กล่องเดียวเลยสามคนแต่ส่วนน้องหลิงเนี่ยเอ่อโซน A หนึ่งแล้วก็โซน B สองนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเราแจ้งข้อมูลอีกทีหนึ่งโอ้โหตื่นเต้นมากใครอยากอยู่ทีมน้องหลิงส่งเสียงมาแล้วใครอยากอยู่ทีมน้องออมเสียงมา ใครเลือกไม่ได้เลยส่งเสียงมาหน่อยแล้ว รักทั้งคู่ใช่ไหมโอ้น่ารักมากนี่ อ่ะขยับขึ้นหน้านิดนึงนะคะสองคน
ประกาศประกาศเลยไหมฮะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
A
และ
ศูนย์ศูนย์หก
เอ ศูนย์ศูนย์หก ครับ เอ ศูนย์ศูนย์หก อยู่นี่ฮะโอ้โห
คนนี้ก็โบกมือไม่น้อย
<laughs> คนที่สองค่ะที่ได้อยู่ทีมน้องหลิงฮะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นฮะ
อุ้ยอันนี้วันเกิดหลิงเลย
อุ้ยจริงเหรอ
ก็สอบนิดหน่อยปีหนึ่งหนึ่งห้า
บี หนึ่งหนึ่งห้า บี หนึ่งหนึ่งห้า โอ้โห
โอ้แต่คนนี้เมื่อกี้ยกมือให้น้องออมหรือเปล่า เมื่อกี้คือพี่ถามว่ามีใครอยากเป็นทีมน้องออมยกมือสูง
เนี่ยแหละ เออชีวิตมันก็แบบนี้
ได้อยู่กับหลิงนะคะ
และอีกหนึ่งท่านครับน้องหลิงหาจำนวนสมาชิกคนสุดท้ายที่จะเข้าทีม
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซาวเขาเล่นมุกเจ็ดตัว ซาวขึ้นมา
มันแป๊กหรอหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะดีแล้วค่ะหนูทำดีแล้ว
บี หนึ่งศูนย์หนึ่งฮะ
บี หนึ่งศูนย์หนึ่งอยู่ไหนฮะโอ้โห
อ๋อ
ฮือฮา
ต่อมานะคะ
น่าจะถูกถูกใจ
บีศูนย์เจ็ดสี่ ค่ะ B
บี ศูนย์เจ็ดสี่ นี่อยู่ทีมน้องออมมาค่ะ
ก็ บี ศูนย์เก้าสาม
บี ศูนย์เก้าสาม อยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ อ๋ออยู่ค่ะ และสุดท้าย
บี หนึ่งหนึ่งเก้า ค่ะ
บี หนึ่งหนึ่งเก้า ฮะอยู่ไหนฮะ บี หนึ่งหนึ่งเก้า ครับอยู่ครับโอ้โหได้ครบเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวทีมงานเราเก็บสลากให้นะครับมาได้เลยครับฝากทีมงานกันได้เลย
บีหนึ่งหนึ่งเก้า นี่โอเคเกมเกมนี้ทำยังไงคะ
อืมมา เกมนี้ต้องบอกเลยเดี๋ยวเราจะให้เอาอุปกรณ์ขยับขึ้นหน้านิดนึงอ่ะขยับขึ้นหน้านิดนึงอืม
โอเค ระวังน้องออม
น้องออมลงมาทางนี้นิดนึงค่ะระวังนะ เกมนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมีซองเจเล่บิวตี้นะครับ ใช่หน้าตาเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยอันนี้คือเป็นเป็น mock up นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะก็คือว่าตอนเนี้ยมันจะมีซองเจเล่บิวตี้ฮะ
ค่ะ
เรียงไว้แล้วเรียบร้อยประเด็นคือทีมที่หนึ่งเนี่ยจะต้องมายืนฝั่งนี้แล้วก็ทำการคาดเดาโดยการเรียงไอ้ตัว mock up ตัวเนี้ยว่ามันจะตรงกับที่มันมีเรียงไว้อยู่ก่อนหน้านี้หรือเปล่าแต่มีเวลาเหลือนะคะน้องหลิงประมาณเก้าสิบวินี่พอไหมคะน้องออมคิดว่าพอไหมเก้าสิบวิหรือจะเอาแบบ พอเนาะใช่ไหมเนี่ยให้หนูดูเป็นตัวอย่างคือเดี๋ยวพอเปิดอ่ะหนูจะเห็น นะครับผมตอนนี้
อ๋อข้างล่างคือคำตอบ
ใช่ตอนข้างล่างอ่ะคือซองจริงตอนนี้หนูห้ามดูใครใครเล่นอ่ะห้ามดูเลยแต่ทุกคนจะเห็นทุกคนอาจจะแบบบอกได้ไหมอาจจะแบบไกลๆช่วยได้แต่อย่าอย่าเยอะเกินอ่าเพราะว่าของรางวัลผู้ชนะก็ได้ถ่ายรูปเหมือนกันอันนี้บอกเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่แค่เกมธรรมดาแล้ว
โอเค อ๋อ โอเค
จะต้องตั้งใจกันนิดนึงอ่ะน้องออมกติกาประมาณนี้นะโอเคฮะทีมที่หนึ่งปล่อยยิงฉุบไหมปล่อยยิงฉุบไหมหนูสองคนปล่อยยิงฉุบไหม
ฝ่ายเป่ายิ่งฉุบเหรอคะ
ใครเล่นก่อนใครเล่นก่อนดีใครเล่นก่อนดีอ่าเอาให้หัวหน้าทีมเป่าหัวหน้าทีมเป่า อ่ะให้ใครเป่าอ่ะข้างล่างเป่ามา <laughs> อ่ะเอาหัวหน้าทีมมาเป่าแล้วใครเล่นก่อนสามสองหนึ่งเย้ จะเล่นก่อนหรือจะให้เขาเล่นก่อนอ่ะอ้าวเขาโยนเอามาเลยมาเลยค่ะจะเป็นทีมน้องหลิงเล่นก่อนฮะ ทีมน้องหลิงเล่นก่อนครับขึ้นมาฮะ
โอเคเราเล่นก่อนนะคะ
ส่วน ส่วนทีมน้องออมนะฮะอาจจะต้องแบบเหมือนกับป่วนได้ป่วนได้แซวได้แกล้งได้นะครับมา มาฮะยืนประจำที่ตรงนี้ครับ นะประจำที่ครับน้องหลิงเข้ากลางน้องหลิงเข้ากลาง
หลิงเข้ากลางเหรอ
ใช่ค่ะหลิงต้องเล่นด้วยค่ะน้องหลิงต้องเล่นด้วย
อ๋อหลิงต้องเล่นด้วยเหรอ
ใช่ส่วนน้องออมแกล้งได้นะเหมือนแบบเอ้ยถูกหรือเปล่าเอ้ยใช่หรออะไรเงี้ยห้ามดูนะ
ไม่ใช่ทีมเรา
ใช่เป็นทีมน้องหลิงฮะ
อ่ะเราเราจะหยิบตรงไหนใส่ตรงไหนก็ได้
มาเดี๋ยวพี่ขอลงนะ นี่ฮะเห็นไหมฮะน้องออมเห็นแล้วห้ามบอกนะแต่ว่าน้องออมแกล้งได้นะ โอเคนะ เวลาวางนะคะตรงเนี้ยมันจะมีจุด mark สีเขียวอยู่นะคะทุกคนให้วางตรงเขียวแบบนี้เลยนะสมมติอันนี้ก็วางตรงนี้เลยแล้วก็วางตรงนี้เลยนะคะโอเคนะ ลองคาดเดาดูว่าเจ็ดซองนี้คุณจะเรียงได้ถูกต้องหรือเปล่าอ่าน้องออม อืมยากไหมคะน้องออมคิดว่ายากไหมไม่ยากเนอะ คือมันต้องใช้การคาดเดาอะแล้วก็ต้องใช้ดวงด้วยน้องออมระวังค่ะระวังนะคะระวังนะคะ อ่า มาโอ้โหนี่ นี่
มองจากระยะไกลเลย เริ่ม หนึ่งสองสาม
เก้าสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งวางครับไปฮะเร็วครับทีมงานจับเวลาทีมงานจับเวลาเอาแล้วครับใช่หรือเปล่าใช่หรอใช่หรอ ใช่หรือเปล่า และ พี่หลิงส่งสายตาให้ใครอ่ะพี่หลิงส่งสายตาให้ใครอ่ะโอ้โหพี่หลิงอะไรอ่ะอ้าวเดี๋ยวได้ในเวลายังไม่หมดนะเวลายังไม่หมดนะจะเรียนต่อหรือจะหยุดพอแค่นี้หรือยังไงเร็วครับเวลายังมีเวลายังมีเอาน้องออมอย่าไปบอกเขาสิน้องออมอย่าไปบอก
อ่ะ
แข่งกันค่ะแข่งกันค่ะน้องออมขอโทษนะครับผมเอ้าเร็ว
เอ้า
เอาพอแล้วนะ
มันลูกทีมเราเหรอคะเนี่ย
โอเค เรียบร้อย
เสร็จ
Oh my goodness
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วทำไปทั้งหมดสามสิบวินาที ขอดูซิอุ้ยเหมือนจะมีสลับไปอ่ะเหมือนมีสลับไปซองหนึ่งนะ
เหรอคะ
เนี่ยค่ะสลับกันนะ
อ๋อ
อ่ะได้ไปทั้งหมดหกคะแนนกับอีกสามสิบวินาที
เย้
เขาได้หกเลยอ่ะน้องออมกดดันไหมอ่ะหรือแบบชิวๆสบายๆ
ก็ก็กลัวอยู่นะ
อืมเอาแหละโอเคทีมน้องออมขึ้นมาได้เลยฮะโอ้ย อ่ะทีมงานครับล้มกระดานล้มกระดาน
เราเราต้องลงข้างล่างปะ
ใช่ได้ครับพี่หลิงก็อาจจะแบบมาแกล้งมาดูมาอะไรก็ได้นะแต่เมื่อกี้ชอบน้องออมมากน้องออมบอกด้วยอ่ะเออน่ารัก
ไหนอ่ะ
<laughs> ได้ไหมครับระวังนะระวังนะเอาแหละ
สวัสดีค่ะ
กติกาเหมือนเดิมเดี๋ยวให้ทีมงานเราสลับนิดนึง
ตรงนี้ได้ไหม
ทีมงานเราสลับนิดนึงนะฮะ
ฟังเปล่าฟังปะ
สุดยอดจริงๆนะครับ
สวยมากค่ะ
ครับขอบคุณค่ะ
น่ารักสุดๆน่ารักสุดๆนะครับ เจเล่บิวตี้ Everyday ภายใน เก้าสิบ วินาทีนี้เราจะดูกันว่าทีมน้องออมจะสามารถเรียงได้ถูกหมดหรือเปล่า อันนี้ต้องเน้นให้ถูกหมดให้ได้นะ เพราะว่าทีมพี่หลิงเขาทำไปได้ตั้งหกคะแนน แต่ว่าถ้ามันเสมอเดี๋ยวค่อยวัดกันที่จำนวนวินาทีแล้วกัน
อืม
สามสิบ วิก็ถือว่าเร็วเหมือนกัน เอาแหละพร้อมไหมคะ พร้อมนะ น้องออมพร้อมไหมคะ น้องน้องออมเข้ากลางเลยไหม
งั้นเรารับผิดชอบคนละสามอัน
เอาไหมเอาไหมอ่ะรับผิดชอบอ่ะรับผิดชอบอ่ะแบ่งแบ่งแบ่งกัน manage ดูวางแผนกันดู พร้อมนะน้องออมพร้อมนะ
มาฮะ
เก้าสิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไปฮะ ไปครับผม ไปฮะเออโอ้โหโอ้โหนี่มีสบตากันพี่หลิงเป็นไง
อุ้ย ถูกเลย
พี่หลิงเป็นไงน้องเก่งไหมน้องเก่งไหม
ไม่ใช่อย่างนั้น สลับอีกนิดนึง
น้องเก่งไหม
ตรงนั้นต้องมาตรง
เอ้ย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 
อันนั้นอีกนิดนึง
เอ้ยโอ้ เอ้ยโอ้โห
อันนี้ผิดนะคะ
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้เลย
แล้วก็อันนั้นอันนั้นถูกอันนั้นผิดไม่ใช่
องค์กำบอกด้วย
ขยับไปที่
พี่น้องออมใจเย็นค่ะน้องออมใจเย็นน้องออมใจเย็นนะคะ
อันนั้นไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
นี่
ไม่ใช่อันนี้ อันนั้นใช่
เวลายังมีเวลายังมี เวลายังมี และหยุดเวลาโอ้โห บอกเลยมีทุกอย่างยกเว้นความพร้อมเพรียงกันตอนนี้ แต่ก็ได้อะเนาะก็ได้อยู่อ่ะคราวนี้ผมก็จะมาดูกันแล้วแหละนะฮะว่า
นี่เขาไม่ฟังหนูเลย
นั่นน่ะดิฮะ สองอุ้ย เฮ้ยได้ครบทุกอัน ครบทุกอันน่ะใช่ไหมทีมงานเจ็ดอันครบเลยป่ะทำไปได้กี่วิฮะ
อืม
ทำไปได้สามสิบสี่วิแต่ว่าเขาเรียงถูกทุกอันเพราะฉะนั้นทีมน้องออมชนะฮะ
เอาเขาไม่ได้นับเวลาเหรอ
เอา เมื่อกี้พี่จีก็แกล้งแต่มันไม่เห็นนะหนูส่งซิกให้ใครก็ไม่รู้ว่าแต่น้องออมเขาช่วยทีมหนูด้วยนะ
หนูไม่ช่วยตรงไหน
หนูช่วยอะแต่ว่า ทุกคนงงแต่ช่วยแหละช่วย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 ค่ะช่วยช่วยช่วย
เฮ้ยหนูช่วยนะ
ช่วยออมเห็นพี่หลิงช่วย
ช่วยช่วย
หนูก็บอกอันนี้ถูกอันนี้ผิด
เออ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 
ไม่ได้
เออน่ารักมาก อ่ะโอเค ถือว่าแข่งกันไปพอหอมปากหอมคอแล้วกันทีมที่ชนะจะได้ถ่ายรูปกับน้องหลิงน้องออมช่วยค่ะช่วยเห็นแล้วอันนี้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 เนี่ยประมาณนี้เลยมาถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะมา
หนูก็ หนูช่วยสุดฤทธิ์เลยนะ
มาเลยครับเข้าเข้ากลางเลยค่ะเข้ากลางเลยค่ะเข้ากลางเลยน่ารักสุดๆเลยเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เป็นการเล่นแบบพอหอมปากหอมคอนะทีมที่แพ้ก็ได้กระเป๋าน่ารักน่ารักไปนะฮะกระเป๋าเรามีสองสีนะสีชมพูกับสีม่วงนะฮะทั้งสองสีก็สวยเหมือนกันหมดนะฮะย้ำเลยนะฮะโอ้โหน่ารักมากๆเลยฮะก็อย่าลืมด้วยนะฮะสามารถที่จะดูไลฟ์สดนะฮะผ่านช่องทาง Facebook ได้ครับ Jele Beauty Club อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะฮะทุกคนฮะแฮชแท็กของเรา Jele Beauty Moment X หลิงออมฮะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับปั่นเทรนด์ X ให้ขึ้นอันดับหนึ่งให้ได้ฮะกับโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้เป็น Beauty Moment นั่นเองครับเรียบร้อยปรบมือ น่ารักสุดๆเอาเลยนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้น้องๆเขานะ touch up กันสักนิดนึงดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ benefit แล้วอ่ะเดี๋ยวให้ น้องหลิงน้องออมนะครับพักแป๊บเดียวนะฮะปรบมือหน่อยแล้ว สุดยอดมากๆนะฮะ นี่แหละฮะก็คือความน่ารักของน้องเขาเดี๋ยวผมเองจะเตรียมตัวลงมาด้านล่างเวทีแล้ว นะ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่วง benefit แล้วซึ่งช่วง benefit นี่นะฮะจะเป็นการถ่ายรูปนะฮะสำหรับสองต่อสองก่อนนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าการถ่ายรูปแบบสองต่อสองเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะฮะวิธีการคือแบบนี้แบบนี้เลยจ้าแบบนี้เลยเดี๋ยวทีมงานขึ้นมาให้ดูนิดนึงนี่